เอาละครับวันนี้เรามาสอนมายากลที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะครับในมายากลชุดไพ่คิงดำคิงแดงนะครับ ซึ่งวันนี้ดูครับน้องๆบรรยากาศน้องๆก็กำลังหัดเรียนมายากลกันอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ บริษัทเจเนอรัลแคนดี้ผู้ผลิต ฟริซซีนะครับ มามอบให้กับเด็กๆนักเรียนนะครับของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบแล้วก็ยังมี ฮาร์ทบีทนะครับสื่อรักรูปหัวใจนะครับก็มามอบให้กับน้องๆเช่นเดียวกันของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ คราวนี้เรามาดูความสามารถของน้องๆครับก็กำลัง ตั้งใจเรียนมายากลกันอยู่นะครับ พร้อมทั้งกินขนมฟริซซีด้วยนะครับ เคี้ยวงับๆเลย <laughs> นี่ครับบรรยากาศเด็กๆครับ ของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ได้ไหมลูกตั้งใจหน่อยเลยได้นะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> นี่ครับบรรยากาศของเด็กๆครับของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ได้ยังลูก ได้ไหม อร่อยเลยนะเคี้ยวงับๆเลย นี่กำลังกินกันอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหมครับ ไหนเล่นให้ดูซิ ได้เปล่า นี่ครับ ไหนใครได้ฟิซซีบ้างมั่งไหนโชว์ฟิซซีหน่อยสิ นี่ อร่อยป่ะกินแล้วอร่อยป่ะ อร่อยไหม อร่อยแล้วใช่ป่ะ แล้วอย่าลืมนะนี่ครับส่งฟิซซีไปที่บริษัทเจเนอรัลแคนดี้นะครับ นี่ซองเปล่าเนี่ยสามารถนำไปแลก จี แพ็ค ได้หนึ่งเครื่องนะ เข้าใจไหมครับ นี่ครับน้องๆนะครับลูกๆทั้งหลายนะครับ ฟิซซีเนี่ยเขาสามารถจะแจก จี แพ็ค ให้เครื่องหนึ่งด้วยนะ เนี่ยด้านหลังก็เขียนไว้นะครับเอาซองเปล่าส่งไปที่บริษัท General Candy นะครับ สามารถชิงรางวัล จี แพ็ค หนึ่งเครื่องใช่นะ ใช่ ไปซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือตามห้างสรรพสินค้านะครับห่อละห้าบาทเนี่ยที่เขาเขียนด้านหลังห่อละห้าบาทนะครับ เป็นไงฝึกมายากลดีๆนะครับ และเนี่ยครับคือความน่ารักของเด็กๆจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเอาบ๊ายบายหน่อยเร็วเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็วเดี๋ยว